คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปตามต่อแนวทางเลขของอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผม เป็นแนวทางมันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาอาจารย์ก็มี ที่เด็ดอีหลีเด้อครับผมสำหรับเลขมีที่มาครับผมเพิ่นให้บนล่างศูนย์กับเก้าแล้วพี่น้องเนาะครับ เอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาแอดมินกอมาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับทางเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังแนวทางของอาจารย์เซียนนครพนมกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนนครพนมด้วยครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็จิมาตามต่อแนวทาง เลขสายบนด้วยครับอาจารย์ครับผม
ครับผม
หลังจากที่อาจารย์กะ ให้แนวทางเลขล่างไปแล้วครับผม
ครับ
ครับสำหรับเลขบนงวดว่างหันกัน ลงลงล่างเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ครับและไอ้ตัวจับที่ว่ามื้อนั้นจับให้
ครับ
เก้าหกเจ็ดนั่นนะ ผมจำได้หางเดียวนี่แหละ <laughs> เออมันเป็นมันเป็นแบบว่าอื้อหือแต่สิใส่หนึ่งเข้าไป
ครับผม แต้มไอตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแต่ว่าผมก็บ่ได้ให้สูตรที่อยู่เรือนที่ว่าผมบ่ได้ลอกออกจากสมุดให้ครับ
ครับ
ลืมออกมา มันเป็นหนึ่งศูนย์เก้าตัวนั้นน่ะ
หนึ่งศูนย์เก้า
แม่นครับ
เป็นตัวเด่นด้วยกันป่ะครับผม
อันคือว่านี่คือเป็นตัวตัวสามตัวเลยครับ
โอ้จับมาแล้ว
แม่นครับมีแปดแปดห้ากับหนึ่งศูนย์เก้า แต่ว่ามันก็ก็สิเกือบได้ได้ตรงแล้วล่ะแต่มันก็เกือบสิได้ตัวมันผิดอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ ครับ ทิศหกโมมี
แต่ว่าแต่ว่างวดนั่นก็มันเป็นหนึ่งศูนย์สองครับ
หนึ่งศูนย์สอง
แต่ว่าอันนั้นมันเป็นโตดครับ
ครับ
มันสิมีผิดมีถูกแบบนิดๆหน่อยๆครับเราต้องหาตัวเสียบเข้าไป
ครับผม หมายถึง
งวดนี้ก็ผมก็เลยจดออกมาให้ครับ
หมายถึงเลขสามตัว
เพื่อมันสิเข้า
สามตัวเนาะอาจารย์เนาะสามตัวตัวครับผม
ครับ ครับบ่บ่โตดก็สิไม่ตรงอะไรประมาณนี้ครับถ้าสูตรมันสิมันสิผิดสูตรหนึ่งหลุดสูตรหนึ่งอหย่างนี้นะ
ครับ โอ้อาจารย์ตัวก็เอาขอขอให้มาครับผม
มันสิเป็นจั่งซั้น ครับแต่ว่าถ้าถ้าเกิดมันผิดก็มันสิผิดเอ่อสองสูตรถูกสูตรหนึ่งจั่งซี้นะ
ขอให้มาสามตัว ครับ
เพราะว่างวดที่แล้วมันสลับกันในนั้น มันเป็นหนึ่งศูนย์เก้ามันออกหนึ่งเก้าหก
ครับผม
มันสลับกันมันผิดสองสูตรมันถูกสูตรหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ถ้าถ้ามันมีอีกตัวหนึงมันก็เป็นโตดกันยังยังถือว่าดีอยู่
แม่นอยู่ครับผม
ครับครับ
ลองเบิ่งอาจารย์ลองเบิ่ง
ครับ
ลองเอามาอ่าน
วิธีวิเคราะห์เบิ่งเพื่อเพิ่นได้ทางใดก็เอ่อ
ให้พี่น้องครับให้วิเคราะห์เบิ่ง
เอฟ ซี เพิ่นก็ ก็คลิปนั้นก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้กำลังใจ
ครับผม
ครับ
<laughs> ครับ
ครับ
ครับเริ่มต้นที่เลขเด่นบนบ่ครับอาจารย์
เอ่อกำลังวัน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 พฤหัสนี่มันเข้าดีผมก็เลยสิเสนอเสนอให้เพราะว่าคลิป ที่ผ่านมาของเอ่อ ต้นต้นวีคอันนั้นผมบ่ได้ให้ครับ
ครับ ครับผม
กำลังวันพุธน่ะบ่ได้ให้ไปเข้าสามตัวตรงคือกัน มี หนึ่งเก้าหกเลยครับที่เข้านะวันพุธน่ะนะ
เอาเสียดายเนี่ยอาจารย์
ครับบ่ได้ลงให้อันนี้นะ ลงแต่ว่าตัวที่ว่าเลขที่ต้องมา
แต่ว่า
ที่เป็นหนึ่งสี่แปดอย่างนะครับ
แม่นอยู่ครับ หนึ่งสี่แปดเลขที่ต้องมา
ครับ อันนี้กำลังวันพุธนี่ผมบ่ได้ลงให้อันนั้นเลขที่ต้องมาอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้สิลงกำลังวันพฤหัสให้เพราะว่าวันพฤหัสนั่นเคยออกห้าเก้าเจ็ดจำได้ว่าอันเข้ากำลังวันวันพฤหัสนี้เลยสามตัวตรงแล้วก็ออกห้าเจ็ดนำครับ
ครับผม
ให้เพิ่นไปวินิจวิเคราะห์เอาแล้วก็เลขผมที่ผมที่ให้ไปในนี้
ครับ
เอากำลังวันก่อนก็ได้ครับ
ครับผมกำลังวันพฤหัสเด้อครับผม
ครับผม มันมีคือเก่าครับห้า
ห้า
เก้า ศูนย์
เก้า
เขียนเตียตามหลังกันลงไปเลยครับ
ศูนย์ ครับผม
เป็นช่อง แล้วก็เว้นเว้นมาฝั่งขวา ก็เขียนสองคือเก่าครับ
สอง
สามเจ็ด
สามเจ็ด
แล้วก็หกอยู่ตรงกลางระหว่างเก้ากับสามเนี่ยครับ
อ๋อครับผม
ครับ
เลข เลขเจ็ดตัว
เลขเจ็ดตัวครับ
ครับ
ที่ตัดตัวใดตัวหนึ่งออกกัน <laughs> ให้เพิ่นไปตัดออกแล้วก็เพื่อเพิ่นสิซื้อสามตัวตรงหรือสองตัวบนสองตัวล่างอยู่ในนี่ต้องมีให้เห็น
ครับผม
ครับมันก็สิมีเลขเด่นๆที่เพิ่นสิเอามาประกอบกันก็ได้กับเลขวิ่ง ครับ บัดที่นี้ก็
ครับ
สิเป็นเลขหลักหน่วยหลักสิบ
ครับผม สิบบน
ครับผม สิบบนคือ เจ็ดกับห้าครับ
เจ็ดกับห้าครับผม
ครับผม แล้วก็บัดที่นี้ก็หน่วยบนครับ
หน่วยบนครับ
มีหกมีเจ็ดมีแปด
หก เจ็ด แปดครับผม
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
ครับ บัดทีนี้สูตรที่ว่าสามตัวเมื่อกี้ที่มาคุยไว้เมื่อกี้อันที่ว่าได้สองหางคือ แปดหนึ่งสี่
ครับผม
แล้วก็หนึ่งสามเจ็ด
แปด หนึ่งสี่
ครับ
หนึ่งสามเจ็ด
แต่ผมผมเด่นคืออยากให้ เอฟ ซี เพิ่น เร่งคือหนึ่งสามเจ็ดนี่นะครับ
ครับ
มันมันมักมาตัวตัวทางหลังตัวนี้ครับ
เน้นตัวนี้ด้วยครับผม
มันมักมักครับตัวนี้คือให้เน้นแต่ว่าบ่รู้ว่า ตัวใดสิผิดตัวใดสิถูกแต่ว่า เจ็ดน่ะผมคิดว่าต้องมี
ครับ
อาจสิมีเจ็ดก็ได้ครับ
บน
เผลอๆมันก็สิเป็นหลักหน่วยนี่นะตอนนี้ครับบ่เผลอหรือสิเป็นหนึ่งครับอยู่หลักหน่วยเนี่ย
หนึ่งกับหนึ่งกับน่าสนใจบ่อาจารย์
นี่แหละครับ แม่นครับหนึ่งก็น่าสนใจเจ็ดก็น่าสนใจอยู่หลักหน่วยนะครับ
ครับ
บ่รู้ตัวใดสิออกตัวใดสิเข้ามันต้องมีตัวใดแทนตัวหนึ่งออกมาครับตัวนั้นตัวหนึ่งออกมาตัวนี้สิเข้าไปก็เป็น
<laughs> ครับผม ครับ
บ่ตรงกับโต๊ดนะครับผมคิดว่า
พิจารณาเด้อครับผม
รอแต่เลขอันมีที่มาผมเสียบเข้าไปนี่แหละ
แม่นอยู่ครับผม
ครับผมเสียวๆผมผมผมแนมเบิ่งอยู่หลายงวดแล้ว
ครับ อาจารย์จับสองตัวให้นะครับผม
ก็สองตัวก็คือ เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อันนี้เอาตัวที่ว่าผมเด่นๆมากๆเลยนี่
ครับผม
แต่ว่าผมสิบ่จับหมดดอก แล้วก็เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็ เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดหกครับ
เจ็ดหก
ห้าก็เป็น ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าเจ็ดครับ
ห้าเจ็ด
ส่ำนั้นครับ
ครับผม
มาที่นี่ผมถอดจากสูตรที่ว่า ผมยืมเลขของอัน อย่างนะปู่ประจวบมาหลักร้อย
ปู่ประจวบครับผมที่เป็นให้หลักร้อยสี่ครับผม
แม่นครับสี่ผมก็เลยมาถอดจากสูตรล็อกเก้าสิบเก้าชุด คือจังอื่นอย่างนะ <laughs> ล็อกเก้าสิบเก้าชุด <laughs> เออ
ครับผม
ล็อกเก้าสิบเก้าชุดมีอยู่แปดในล็อกนั้นมีอยู่แปดหาง
ครับ
อืมแต่ว่าอันนี้ผมถอดเอาแต่ตัวที่มี
ล่อง
สี่แล้วก็เด่นที่ เด่นที่ตามหลักมันผมก็ถอด
ครับผม
แต่ว่าผมก็ เออยังบ่ได้เร่งเบิ่งครับก็เลยเอาฟ้าวๆครับ <laughs> เลิกงานมาเนาะ
ครับผม อาจารย์ที่ลงให้ประมาณจักหางครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหางครับ
หาหางนะครับผม
ครับถอดออกมาคร่าวๆเร่งเบิ่งแต่ละล็อกครับ
ครับ ก็เอา
ว่าสีมันสิติดสีหยัง
ครับก็ขอ
แต่ก็ต้องเบิ่งท้ายมันครับ
ครับแนวทางของปู่ประจวบมาเป็นหลักร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับผม มีแนวทางวิธีคิดกับมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนำศิลาอาจารย์ครับผมเพื่อเป็นโชว์เป็นหลักครับผม
ครับผม
ครับอาจารย์มีตัวใดแน่ครับผม
สี่ศูนย์หนึ่งครับ
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
แล้วก็สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหนึ่งครับ
สี่เจ็ดหนึ่ง ครับ
มีแค่นั้นครับ
เอาลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องอันนี้
อันนี้ คร่าวๆ
อาจารย์เพิ่นกัด วิเคราะห์ตามเลขปู่ประจวบนั่นครับผมแล้วก็ผสมผสานกับเลขของอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผมเลขหาหางนี่อาจจะติดเป็นสามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดได้เด้อครับผม
ครับ แต่ว่าผมบ่รู้ว่าสิเป็นไปจั่งใดแต่ว่ามันก็อยู่ตามหลักมันเนาะแต่ว่าถ้าเกิด
ครับผม กับ ครับลองเป็นแนวทางเบิ่ง
จะบ่รู้หลักมันสิถ้าเกิดหลักหนึ่งหลักใดผิดมันก็สิเป็นเพี้ยนไปตัวหนึ่งตัวใดครับ
ครับ
คิดว่า
ลองเบิ่ง
แต่ว่าหลักร้อยเราก็สิ น่าสิคือสิอยู่อยู่มั้ง
<laughs> ครับผม
เออ แต่ว่าผมก็เอาลองๆเบิ่งแต่ว่าก็หลักร้อยอย่างอื่นก็เห็นอยู่ก็เลยอ้าวของเรามันคือเข้าดีนะ
แม่นอยู่ครับผม
ก็เลยเอ้ายืมสูตรเพิ่นมาลองเบิ่งหลักร้อย
ครับ
ครับ
เอาลองเบิ่งอาจารย์ ครับ มีประมาณนี้เนาะครับผม
แต่ ครับ
ครับ เอาอาจารย์แอดมินก็มาเชียร์กับ ที่รบกวนอาจารย์เซียนนครพนมสำนีเด้อครับผมครับ
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์อันหลายๆเด้อครับผมจังใดใกล้ๆมือเนาะอาจารย์เนาะ
ครับถ้า
จังมาสรุปให้แล้วก็อ่านำแนวทางเลขมีที่มา มาสู่พี่น้อง
ประกบ
เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่อีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม
ครับผมถ้าได้เลขอันนั้นมาก็สิประกบ ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เพราะว่าเลขเขาเจ้ามันมาแบบว่า ไม่มีบนไม่มีล่างมาแบบเป็นตัว
ครับ
ครับ
<laughs>
เราก็มาเสียบใส่ของเราบนล่างเอาครับ
ครับผม ถ้ามักวิ่งก็วิ่งเลยเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับ เอาอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็จะรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับผมครับ
ครับนอนหลับฝันดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมเช่นกันครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็เป็นแนวทางเลขสายบนของอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผมเพราะว่าเลขกำลังวันหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็อาจารย์ก็ อาจับเลขสามตัวให้พร้อมแล้วพี่น้องเนาะทั้งหมดมีอยู่ หาหางนี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมก็ได้ ขอแนวทางจากปู่ประจวบมาคือหลักร้อยนะพี่น้องเนาะอาจารย์เพิ่นก็มีสูตร อ่าสูตรที่ว่าถ้าหลักร้อยเป็นสี่นี่เลขจะมามาประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะกับกับมาเขากับเลขสองตัวอาจารย์นำครับเป็นเลขหาหางก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายน อ่าหกสิบห้าสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ